คุณผู้ชมคะ พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นที่ประจักษ์ทั่วโลกนะคะทำให้องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ติดต่อขอพระบรมสาทิสลักษณ์ซึ่งวาดโดยนักศึกษาจากวิทยาลัยเพาะช่างเชิญไปจัดแสดงในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ติดตามกันจากรายงานของคุณทิพย์สุดาชาดีค่ะ
พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประทับบนสะพานไม้ข้างรถพระที่นั่งเพื่อทรงซักถามปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรขณะเสด็จพระราชดำเนินไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยไม่สนพระราชหฤทัยต่อความยากลำบากเป็นหนึ่งในเก้าภาพที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อไปจัดแสดงที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติประเทศสหรัฐอเมริกา
ก็ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่ไม่เคยหยุดทรงงานเลย แล้วก็ เหมือนกับว่า คือท่านเป็นตัวอย่างให้กับหนูตรงที่ว่าท่านทำหน้าที่ของท่านได้ดีที่สุดแล้วก็คือแบบมันก็ทำให้เราต้องแบบทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะนักศึกษาได้ให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับพระบรมสาทิสลักษณ์ภาพนี้ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรต้นพลับภายในดอยอ่างค้างเพื่อส่งเสริมให้ราษฎรบนที่สูงมีอาชีพที่มั่นคงทดแทนการปลูกฝิ่น
คือหนูต้องการแสดงออกให้เห็นถึง ความพระราชกรณียกิจของในหลวงที่ท่านให้ความใส่ใจกับชาวประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะแม้กระทั่งชาวเขาชาวดอยเงี้ยท่านก็แบบว่าเสด็จไปยัง ดอยไปยังเขาเพื่อที่จะแบบว่า ปรับปรุงการเป็นอยู่กรรมวิธีกรรมอาชีพของเขาเพื่อให้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าแสดงให้เห็นถึงว่าท่านใส่ใจประสบนิกรทุกคนจริงๆค่ะ
พระบรมสาทิสลักษณ์ทั้งเก้าภาพจะนำไปจัดแสดงในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหัวข้อ The Lifetime Journey of the World Development King ที่องค์การสหประชาชาตินิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาห้าวันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคมนี้ และจะมีสองภาพที่ขอซื้อเพื่อนำไปติดตั้งถาวรซึ่งอยู่ในระหว่างการตกแต่งให้สมบูรณ์
รูปทั้งหมดเนี่ยคือจัดแสดงมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตากแดดนะโดนแดดโดนฝนมาเป็นเดือนๆนะสีอาจจะต้องซีดเป็นธรรมดาแล้วก็มามาเหมือนมาเพิ่มทับอีกหนึ่งชั้นหรือหนึ่ง layer คือการเคลือบผิวบางๆนะครับในภาพลงไปนะเพื่อทำให้สีมันดูสดฉ่ำนะครับเหมือนใหม่
นอกจากจะเป็นการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านการพัฒนาแล้ว นิทรรศการนี้ยังสะท้อนเรื่องราวตลอด เจ็ดสิบ ปีของการครองราชย์ที่ทรงทุ่มเทเพื่อประสงค์นิกรไทยจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก ทิพย์สุดาชาดี สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน